สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนู ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi-Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 มีนาคม 2568 สำหรับคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าว่ามีใครบางคนนะคะ ที่เขาอะกำลังแอบคิดถึงแล้วก็รู้สึกเสียดายในตัวคุณมากๆเลย คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณสองคนเคยมีความรู้สึกดีๆให้กัน เคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันนะคือเคยเจอกันมาก่อนนะคะ แล้วก็มีเหตุที่มันต้องห่างกันไปทำให้คุณสองคนเนี่ยไม่ได้ keep in touch นะคะ คือไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกัน ไม่ได้มีการแชร์เรื่องราวกันเหมือนเคยอะ แล้วในช่วงที่ห่างกันไปนะคะ ตัวคนที่เราพูดถึงอ่ะ เขาก็ยังมีความคิดถึง ยังมีความรู้สึกห่วงหาในตัวคุณอยู่ ยังรู้สึกว่าคุณนะเป็นคนสำคัญสำหรับเขา ในใจของเขาอ่ะมีแต่ความเสียดายนะ ดูสิ เป็นไพ่5ถ้วยขึ้นมานะคะ เสียดายในความสัมพันธ์ เสียดายในความรู้สึกดีๆ ที่เราสองคนเนี่ยเคยมีให้กัน เขารู้สึกว่าอยากที่จะได้ความรู้สึกแบบนั้นกลับคืนมา อยากที่จะได้ช่วงเวลาดีๆแบบนั้นน่ะกลับเข้าไปในชีวิตของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าชีวิตที่ไม่มีคุณน่ะมันเศร้ามากๆ มันเหนื่อยอ่ะ เนี่ยดูสิ เป็นไพ่10ไม้เท้านะคะ ไม่ว่าเขาจะเจอเรื่องราวอะไรอ่ะ ก็เหมือนมีแค่เขาคนเดียวที่ต้องคอยแบกรับ แต่ว่าในตอนที่มีคุณน่ะ อย่างน้อยคือคุณคอยรับฟังเขา คอยให้คำแนะนำเขา ทำให้เขาอ่ะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ยืนอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้นะคะ คุณคือความสดใสในชีวิตของเขาอ่ะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากๆ เวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน ทำให้เขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมากๆให้กับเขาได้ เป็นเหมือนกับ ข้างหลังบ้านที่ดีให้เขาอ่ะ เขารู้สึกแบบนั้นนะคะกับคุณ คนที่เราพูดถึงนะ เขาคนนี้นะคะ สามารถที่จะเป็นชาวลัคนาราศีธนูได้นะ ค่อนข้างโดดเด่นนะว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีธนู หรือว่าจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกรได้นะ เรามองว่า ในอีกไม่นานนี้นะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยเขากำลังจะหมุนนะ แล้วจะหมุนไปในทิศทางที่มันดีกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่มันเคยห่างเหินกันไปอ่ะ มันจะค่อยๆขยับเข้ามาหากัน คุณสองคนจะได้มีการมาเจอกัน บางคนคือเป็นการเจอกันแบบที่เราอ่ะไม่ทันได้ตั้งตัว คือไม่ได้คิดอะว่าเราจะได้มาเจอกัน แล้วก็กลับมาเจอกันนะคะ แล้วการเจอกันในครั้งนั้นอะมันจะทำให้คุณสองคนได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์ที่มันได้หยุดนิ่งไปในช่วงก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ที่เราได้นะคะ Communication Reconciliation แล้วก็ Heart to Heart Conversations ดูสิไพ่ขึ้นมา 3 ใบเลยนะ คือเรามองว่าเกิน 80% อะคุณสองคนนะคะ จะได้กลับเข้ามาคุยกันอีกครั้ง จะได้มีการกลับมาสานต่อความสัมพันธ์นะคะ ที่มันเคยยุติลงไปนะ ความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆ มันกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ และการกลับมาครั้งนี้มันจะเป็นการกลับมาที่คุณสองคนจะได้เปิดใจคุยกัน ถึง สิ่งที่มันอยู่ในใจของคุณทั้งคู่อะสิ่งที่คุณรู้สึกเสียดายมากๆในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ที่เรามีโอกาสนะ แต่ทำไมเราถึงไม่ได้พูดมันออกไป Pay attention to the red flags นะคะ ในตอนนี้นะคะ เรามองว่าทั้งตัวคุณแล้วก็คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย ก็ได้มีการเรียนรู้แล้วนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรที่จะทำในความสัมพันธ์ แล้วก็อะไรคือสิ่งที่คุณไม่ควรทำในความสัมพันธ์ ช่วงที่ห่างกันไปอะความ ห่างมันทำให้คุณได้ reflect กับตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันพลาดอะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ แล้วก็ทำให้เราได้เอาบทเรียนที่เราได้เรียนรู้เนี่ยมันมา adapt ใช้นะคะกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นตรงนี้นะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงนี้เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน ตัวคนคุยของคุณน่ะเขาเข้ามาเติมเต็มคุณได้ดีนะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ เขาคนนี้เป็นที่พึ่งให้คุณได้ สมมุติว่า คุณมีปัญหาอะไรอ่ะเขาให้คำปรึกษาคุณได้ แล้วก็สามารถดูแลคุณได้ดีมากๆ เช่นถ้าสมมติว่ารถของคุณไปเสียกลางทาง คนคนนี้นะคะ ถ้าคุณบอกเขาอ่ะ เขาต่อให้จะยุ่งแค่ไหนนะ เขาก็จะหาทางที่จะมาอยู่ข้างๆคุณ ต่อให้บางทีอย่างเงี้ยเขาช่วยอะไรคุณมากไม่ได้นะ แต่เขาอ่ะก็อยากที่จะมาอยู่ใกล้ๆคุณ อยากที่จะทำให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้ยืนอยู่ตัวคนเดียวนะคะ เรามองว่าตัวคนคุยของคุณอะสิ่งเดียวเลยนะที่เขารู้สึกเสียดายในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ก็คือการที่ทำไมคุณกับเขาอะถึงไม่ได้มาเจอกันให้เร็วกว่านี้ คือทำไมคุณสองคนอะเหมือนกับต้องไปเจอความสัมพันธ์อื่นๆมาก่อนหน้านี้ เป็นความสัมพันธ์ที่มันล้มเหลว เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่อ่ะ ทำไมต้องไปเจอกับความสัมพันธ์อย่างนั้น ทำไมถึงไม่มาเจอกันและกันให้เร็วกว่านี้ เพื่อที่เราสองคนจะได้มีความสุข ตัวคนคุยของคุณนะคะ เขาอะสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศีธนูก็ได้เหมือนกัน เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่กำลังจะพัฒนาไปสู่จุดที่มันมั่นคงกว่าเดิมนะคะ ก็จะเป็นการคบกันในอนาคตนะ มันเป็นการคบกันที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ามีอนาคตด้วยกันทั้งคู่เป็นการคบกันแล้วทำให้คุณรู้สึกมีความสุข รู้สึกเติมเต็ม รู้สึกว่าคุณแบบได้เจอชิ้นส่วนที่มันขาดหายไปของคุณนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Purity ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับตัวคนคุยอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่บริสุทธิ์ใจต่อกันมากๆเลยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องเงินทอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของฐานะ มันเป็นการคบกันด้วยใจ เรารักกันหรือว่าเราชอบกันที่ลักษณะนิสัยที่ตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่ายหนึ่ง Finances and Career นะคะ ตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆเลยนะ ทางด้านฐานะ แล้วก็ทางด้านของหน้าที่การงานนะคะ เขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาอะที่จะต้องดูแลคุณ จะต้อง protect คุณ เพราะว่าคุณน่ะอาจจะไม่ได้มีความมั่นคงเท่าเขานะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ไม่คิดมากเลย ถ้าสมมติว่าจะต้องดูแลคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ให้เงินคุณใช้ซื้อของให้คุณ ดูแลครอบครัวของคุณอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้เขาเป็นคนใจกว้างมากๆ เขารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเขา ค่อนข้างมีความ conservative อะคนคนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือความรับผิดชอบของเขา ต่อให้ตอนนี้จะยังไม่ได้คบกันเลยนะ แต่เขารู้สึกแล้วอะว่า คุณคือความรับผิดชอบของเขา เขาต้องพยายามดูแลคุณให้ดีที่สุด ต้องทำให้คุณมีความสุขที่สุด Let your friends help you แล้วก็ let go of control issues นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่รู้สึกกดดันเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ตัวคนคุยเองนะคะ เขาไม่เร่งคุณเลยอ่ะ เขายอมให้คุณอ่ะใช้เวลาให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณอยากที่จะใช้ในการทำความรู้จักกับเขานะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะได้ทำความรู้จักกันและกันทุกๆแง่มุมนะคะ รู้จักไปถึงเพื่อน รู้จักไปถึงสังคม รู้จักไปถึงครอบครัวของอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ มันเป็นการทำความรู้จักแบบกว้างมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่การทำความรู้จักแบบฉาบฉวย อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะ มันเป็นช่วงที่คุณและคนรักเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ คุณเป็นทีมเดียวกันนะคะ คุณช่วยเหลือกัน คุณสนับสนุนซึ่งกันและกัน มันก็เลยทำให้ในตอนนี้คุณรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะคะ กับการที่มีคนรักอยู่ข้างๆ เพราะเขาคนนี้เนี่ยเป็นที่พึ่งให้คุณได้ดี แล้วก็เป็นที่ปรึกษา เป็นคนที่เป็น safe zone ให้กับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยล้าในเรื่องอะไรมานะคะ ขอแค่มีคนรักอยู่ข้างๆ คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะเอาชนะคนบนโลกได้อะ มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ คนรักของคุณนะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร หรือว่าจะเป็นชาวลัคนาราศี ธนูก็ได้นะคะ เรามองว่าในช่วงนี้นะ ตัวคุณกับคนรักเนี่ยจะได้ใช้เวลาด้วยกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะได้มีการพูดคุยกันนะคะ ถึงสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่บรรลุในความสัมพันธ์บางคนคือ เราอาจจะเคยมี plan ด้วยกันมานะคะว่า เราอยากจะไปเที่ยวด้วยกัน แต่ว่า plan มันล่มในช่วงก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำสิ่งที่เราคาดหวัง แต่ไม่ได้ทำในช่วงก่อนหน้านี้ให้เป็นจริง ในช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้กลับมาคุยกับคนรักว่าเราอยากที่จะ เอาทริปที่มันเคยล่มให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Purpose ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันเป็นการคบกันโดยที่เราทั้งสองคนมีเป้าหมายตรงกันนะคะว่าเราอยากที่จะเห็นความสัมพันธ์พัฒนาต่อไปในทิศทางไหน เราคบกันแบบจริงจังมากๆนะคะ เราอยากที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เราอยากที่จะแต่งงาน เราอยากที่จะขยับขยายไปพร้อมๆกัน เราไม่ได้คบกันเล่นๆ ไม่ได้คบกันเพื่อฆ่าเวลา Forgiving and learning แล้วก็ free yourself นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะมันก็ไม่ได้โรยไปด้วยดอกกุหลาบเนาะ คือมันก็ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาเหมือนคนอื่นๆเหมือนกันนะคะ เนี่ยดูสิ เป็นไพ่10ไม้เท้าขึ้นมานะคะ แล้วก็ผ่านเรื่องราวที่เสียใจกันมาก็เยอะเนี่ย เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ คือคุณน่ะก็มีปัญหานะคะ แต่ว่าทุกครั้งที่มีปัญหาคุณก็พยายามปรับความเข้าใจ พยายามปรับตัวเข้าหากับคนรัก คุณมีการ เคลียร์ปัญหากันนะแล้วพอคุณเคลียร์ปัญหากันจบเราได้มีการเหมือนกับสร้างข้อตกลงกันเกิดขึ้น แล้วมันเหมือนคุณ ไม่เอาเรื่องราวเก่าๆอ่ะเก็บเอามาพูดอีกครั้งหนึ่ง มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่ ไม่ toxic อ่ะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันสามารถมาต่อได้ขนาดนี้นะคะ Worth waiting for ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในอนาคตนะคะ ทางที่กำลังจะไปต่อมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากๆเลยอ่ะผลลัพธ์มันจะออกมาดีมากๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเป้าหมายของคุณคือการสร้างครอบครัว ก็บอกได้เลยนะคะว่าครอบครัวที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนรักก็จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่น ครอบครัวที่คุณรู้สึกว่ามีพร้อมทุกอย่าง ครอบครัวที่เติมเต็มคุณได้นะคะ และถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย ฝันว่าอยากที่จะเห็นความสัมพันธ์มีความมั่นคง ก็บอกได้เลยว่าความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรักที่มีความมั่นคง หรือจะเป็นความมั่นคงทางด้านฐานะ เพราะคุณกับคนรักช่วยกันหาช่วยกันสร้างนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สวยงามความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักคุณผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะ แล้วก็จับมือกันแน่นมากจริงๆนะคะ ถึงได้มาถึงทุกวันนี้ได้นะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวธาตุไฟนะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ฟังการพยากรณ์แบบใช้สตินะคะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ